แมนยูเจอแมวดำน้องใหม่ซันเดอร์แลนด์ ใครบอกว่าลุ้น สาม แต้มชัวร์ๆหึ ลุ้นคาบ้านเต็มตัว ถึงซันเดอร์แลนด์จะเป็นน้องใหม่ที่เพิ่งเลื่อนชั้นขึ้นมา แต่นี่คือน้องใหม่ที่ผลงานดีที่สุด และอยู่อันดับ หก เลยมี สิบเอ็ด คะแนนเยอะกว่าแมนยูที่มี เจ็ด คะแนนอยู่ สี่ แต้ม แมนยูอยู่ที่ สิบสี่ อันดับมากกว่าเขาเท่าตัว แล้วบอกเลยถ้าแพ้คาบ้านเกมนี้ขึ้นมา ลุ้นตกชั้นเต็มตัวแน่นอน คิดว่าเกมนี้จะจบด้วยสกอร์เท่าไหร่ก็คอมเมนต์มาทายกันนะ โดยเกมพบกันล่าสุดของ สอง ทีมนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ซีซั่นก่อนฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด เลย โดยสถิติการเจอกัน หก เกมหลังสุด แมนยูชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง และซันเดอร์แลนด์ชนะอีก หนึ่ง ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเกิดขึ้นในยุคของหลุยส์ฟานกาล สอง ฤดูกาล แล้วก็โชเซ่มูรินโญ่อีก หนึ่ง ฤดูกาล ก่อนที่ซันเดอร์แลนด์เนี่ยจะตกชั้นลงไปแชมเปี้ยนชิพ ก่อนที่จะค่อยๆไต่ขึ้นมาแล้วก็กลับมาเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกในซีซั่นนี้ นี่คือสภาพทีมของแมนยูยุคมูรินโญ่ล่าสุดที่เจอกับซันเดอร์แลนด์ครับ ดูเห็นอะไรแปลกๆไหม ลุคชอยังอยู่ นี่คือการพบทีมเก่าครั้งแรกของอามัดเดียโลด้วย เจ้าตัวเคยยืมตัวไปซันเดอร์แลนด์ซีซั่นหนึ่งฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ตอนที่ยืมตัวไปซันเดอร์แลนด์นะ อามัดทำไป สิบสี่ ประตู สี่ แอสซิสต์โคตรโหดเป็นดาวซัลโวของทีมเลย ซันเดอร์แลนด์คือทีมที่เรียกฟอร์มของอามัดแบบเต็มตัวเลยนะ ก่อนที่จะย้ายกลับมาแมนยูแล้วก็หาตำแหน่งในยุคของเอริกเทนฮาก ก็ขอให้อามัดคืนฟอร์มในเกมนี้ใช้กดยิงทีมเก่าให้ดูหน่อยนะ ซึ่งผลในเกมนี้สำคัญกับอันดับของแมนยูมากๆ เพราะหลังจากเจอซันเดอร์แลนด์แมนยูต้องไปเยือนลิเวอร์พูล แล้วถ้าแมนยูไม่มีแต้มใน สอง เกมติดเนี้ยแมนยูที่มีแต้มห่างจากโซนตกชั้นแค่ สาม คะแนนมีสิทธิ์ร่วงลงไปโซนตกชั้นทันที นั่นเลยเป็นเหตุผลที่ว่าถ้าแมนยูไม่มีแต้มในเกมนี้ลุ้นหนีตกชั้นเต็มตัว